เมล็ดข้าวคือหัวใจของชาวนา ชาวบ้าน รากหญ้าที่จะมาแปรผันมาเป็น สมเด็จองค์ปฐมได้ ปฐมก็คือปะถม ปะและถมตรงที่ยังไม่เติมเต็ม ทีนี้เรายังปะถมคือที่นาคือธรณีแห่งพระศาสนา คำว่าปะถมไม่ใช่ว่าแต่รูปองค์ท่านแต่อย่างเดียว ปะถมก็เรียกว่า หัวใจของท่านทั้งหลายที่เราได้ถวายข้าวมา ในครั้งนี้ตรงไหนยังบกยังพร่อง ยังเป็นหลุม ยังเป็นตุ่ม ยังเป็นต่อม ยังไม่เต็ม ก็ขอให้บุญตรงนี้เติมและเต็ม ในชีวิตความเป็นอยู่ของอุบาสกอุบาสิกาชาวบ้านทั้งหลายที่ขาดเขิน ขอให้สร้างองค์ปฐมนี้ถมหัวใจท่านก่อน ให้เติมเต็ม หัวใจที่กระบุ๋มกระบ่ำที่เว้าที่แหว่ง ที่ไม่เต็มก็ขอบุญนี้ไปอุดไปหนุน ไปเติมไปเต็มตรงที่มันบกพร่องตรงนั้น สร้างความรู้สร้างความเห็นสร้างความเป็นไปบาทฐานแห่งธรรม ของอุบาสกอุบาสิกาขึ้นมา ขอความจงรักและภักดี ที่ข้าพเจ้ามีต่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ พวกข้าพเจ้ามีต่อสมเด็จองค์ปฐมจงประทับจงประดับจงประดิษฐานอยู่ในใจของท่าน ขอให้ท่านมีความรู้แจ้งเห็นจริง ในชีวิตความเป็นอยู่ ให้ท่านทั้งหลายประสบพบเจอ ความสุขที่ท่านได้กระทำบำเพ็ญกับพวกข้าพเจ้าในครั้งนี้ อุทิศบุญแผ่บุญไปให้